สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับเรา ก็จะมา พันผ้าบอกวิธี ในการพันผ้า ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่า ความง่ายในการพันผ้ามันเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ก็ ไม่ยาวนะครับ ก็ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา นะครับ เพื่อนๆจะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยสำหรับ เพื่อนๆที่รักสุขภาพนะครับ ด้วยการเล่นฮูล่าฮูปลดพุงลดไขมันลดหน้าท้องนะครับ มันเล่นกันยังไงแล้วมันทำกันยังไงนะครับ วิธีและขั้นตอนในการซ่อมในการ พันผ้า นะครับ เล่นยังไงนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ถามเข้ามาซื้อเล่นครั้งแรกก็ล่อไป 6 กิโล 7 กิโล 8 กิโลเลยนะครับ แล้วมันใหญ่มากจะทำยังไงจะตัดออกยังไงนะครับ ก็ถามกันเข้ามา ทุกวันนะครับ เราก็ได้ให้คำแนะนำไปนะครับ บางคนเพื่อนๆก็ทำไม่เป็นก็ส่งมาให้เราซ่อมเหมือนอย่างคลิปนี้นะครับ ส่งมาให้เราซ่อม นะครับ ส่งมาจากขอนแก่นนะครับ คลิปนี้ครับ ก็ค่าส่งมันก็จะถูกนะครับ ถ้าเราส่งไปรษณีย์ นะครับ ส่งมาได้เลย แค่ไม่ถึง100นะครับ กับน้ำหนัก ไม่ถึง100ส่งไปส่งกลับมาก็ มันคุ้ม นะครับ ถ้าเราไปซื้อใหม่มันก็จะ แพงขึ้นไปอีกนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ เราอยากจะให้เพื่อนๆลงมือทำเองซ่อมเองมันจะได้รู้นะครับมันก็จะ สามารถไป DIY hula hoop วงที่เราเล่นอยู่เนี่ยได้เลยแต่ เราก็ ไม่ได้นะครับ เราก็ไม่ได้บังคับไม่ได้ห้ามนะครับแล้วแต่ความพอใจของเพื่อนๆนะครับ ก็เราก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมานั่งทำฮูล่าฮูปอย่างเดียวนะครับ เราก็ไปทำการทำงานอย่างอื่นด้วยนะครับเพื่อนๆเราก็มีเวลาเราก็มาหยิบเล่นแค่นั้นเองนะครับแต่ว่า ถือว่ามันเป็นความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆครับ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดู ด้วยนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ สนใจเล่นฮูล่าฮูปออกกำลังกายด้วยฮูล่าฮูปลดพุงลดไขมันนะครับมันได้ผลจริงๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ อยากจะซ่อมอยากจะทำฮูล่าฮูป นะครับหรืออยากจะ รับอะไหล่ไปทำเอง ก็ยินดีนะครับโทรมาที่เบอร์ 0933963556 นะครับเพื่อนๆยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับฮูล่าฮูปทุกเรื่อง เลยนะครับถ้าเรา มีความรู้พอที่จะอธิบายคำถามนั้นๆนะครับเพื่อนๆครับก็เพจนะครับ จำหน่ายอะไหล่ อุปกรณ์ฮูล่าฮูปทุกชนิด นะครับก็ เพิ่งจะเปิดไปได้ไม่ถึง2อาทิตย์นะครับเพื่อนๆครับ ก็อย่าลืมนะครับหรือเพื่อนๆที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับพื้นที่พิกัดหนองแขมภาษีเจริญเลียบใต้นะครับ อยู่พระราม2สมุทรสาครนครปฐม สาย4ตัดใหม่เพชรเกษมบางบอนเอกชัย นะครับพระราม2อะไรประมาณนี้นะครับก็ สะดวกก็วิ่งเข้ามา ได้เลยนะครับมาดูว่า เราทำยังไงนะครับ ไม่มีกั๊กนะครับสำหรับความรู้ที่เราจะมอบให้นะครับอยากจะรู้อะไรก็ โทรเข้ามากันได้นะครับที่เบอร์ 0933963556 ยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับฮูล่าฮูปทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมการใส่น้ำยังไงให้มันหมุนได้นะครับพันผ้ายังไงพันเกลียวยังไงท่อขนาดเท่าไหร่ นะครับเพื่อนๆครับ ก็ ฝากไว้ นะครับพิกัด ถนนภาษีเจริญเลียบใต้เขตหนองแขม เพจจำหน่ายอะไหล่อุปกรณ์ฮูล่าฮูปทุกชนิด ดูวิธีการพันผ้า พันลาย พันฟิล์มไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆครับหากไม่เข้าใจก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย นะครับยินดีตอบกลับทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็จะขอขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสารพัด Channel นะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆครับ สวยงามแข็งแรง เล่นจนลืม ก็คลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับ ม้าวิ่งชนะลาแต่ลาไม่เคยแพ้ม้าเพราะว่าลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ